ไม่รู้นะว่าอากาศข้างล่างเป็นยังไงนะรู้แต่ว่าอากาศข้างบนนี่ดีมากเลยนะ <laughs> ก็ขอสวัสดีมิตรรักแฟน Bleach ทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachEternalSoul เช่นเคยนะ แล้วก็วันนี้จะเป็นการรีวิวซาโดะร่างที่เป็น2แขนเนี่ยนะแต่ว่าตอนนี้เราก็อยู่กันในศึกชิงทั่วโลกนะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับ 21 ของน่าจะเป็นของเกมนะ ไม่รู้ของเกมหรือมันของรวมเฉพาะกี่เซิร์ฟนะ แต่ว่ามันรวมค่อนข้างเยอะเป็นแบบ 200 กว่าเซิร์ฟอ่ะ รวมทั้งเกมมาแหละ ก็เนี่ยเราตอนนี้เราอยู่ที่อันดับ 21 นะ น่าจะสูงสุดแล้วตั้งแต่เคยเล่นมาประมาณ 3 ซีซั่น ก็คือตอนนี้เราอยู่ติด top 50 รางวัล 11 ถึง 50 ที่เราจะได้ก็จะเป็นตามนี้ อันนี้ 125 อัน 34 อัน 5M ก็ผมว่าไม่น่าจะติด top 10 แล้วแหละ เพราะว่าไปต่อไม่ได้นะ แต่ละคนก็คือแบบไอ้เหี้ยพลังแม่งเยอะ เยอะชิบหาย เยอะเยอะเสร็จปุ๊บแม่ง เขาเรียกว่าอะไรนะความเร็วก็เยอะไปอีกนะ เราก็เลยไปต่อไม่ได้นะ ได้แค่นี้แหละ ก็เนี่ยแหละ น่าจะจบซีซั่นที่ ประมาณนี้แหละ top 50มา เดี๋ยวนี้เราจะมาทำการรีวิวเป็นซาโดะกันนะ จากที่มีคอมเมนต์เขาอยากให้รีวิวนะว่ามันดีหรือเปล่านะ ส่วนตัวผมว่าถ้าลงเป็นหอเต่าอ่ะ ก็พอได้อยู่นะหอเต่า ลงในหอคอยนะ แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้ปั้นเป็นทีมหลักหรือเป็นทีมอะไรอย่างนี้หรอก อาจจะปั้นไว้ลงแบบ ลงหลายๆทีมแบบกิจกรรมเมื่อกี้นะ ทั่วโลกหรือว่ากิจกรรม ศึกดวลเคียมบาจิที่แบบอาจจะใช้สัก 3-4 ทีมอย่างเงี้ยอาจจะปั้นลงได้อยู่มันก็ค่อนข้างดีอยู่ skill มันเดี๋ยวมาดูกัน ก็ skill แรกจะเป็น skill ต่อย สร้าง damage ใส่เป้าหมายเดี่ยวลดประสิทธิภาพการฟื้นฟู fury 20% ต่อเนื่อง 1 รอบ เพิ่ม def ตัวเอง 40% แล้วก็อัตราลด damage 40อัตราลด damage 15% ต่อเนื่อง 1 รอบ ก็คือต่อยเสร็จปุ๊บทำให้ตัวเองถึกขึ้นนะ ก็นั่นแหละประมาณนั้นเลยถึกขึ้นค่อนข้างเยอะเลยแหละ 40 def 40% กับอัตราลด damage 15% เนี่ย มาต่อไปจะเป็น ulti ลามูเอเต้นะ อันนี้เป็น skill เดี๋ยวตอนเราไป test ให้ดูเนี่ย ผมว่า skill เนี่ยเป็น skill ที่ค่อนข้างเท่อยู่ มา skill นี้สร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมด สุ่มศัตรู 2 คนลด fury 100 แต้ม เพิ่มอัตราสะท้อน damage ให้กับฝ่ายเราทั้งหมด 15 แต้มต่อเนื่อง 1 รอบ หลังปลุกตื่นอาวุธเพิ่ม damage และจำนวน ค่าผลรอบด้าน ไอ้ค่าผลรอบด้านนี่คืออะไรไม่รู้นะ สร้าง damage เพิ่มเติมใส่ตัวละครแถวหน้า อาจจะเป็นแบบ สร้าง ulti หมู่เสร็จปุ๊บแถวหน้าก็จะโดน damage อีกรอบนึงนะ อันนี้อาจจะเป็นแบบนี้นะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวรอมีปลุกตื่นก่อนแล้วค่อยมา เดี๋ยวผมจะค่อยมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะ ถ้าไม่ลืมซะก่อนนะ ต่อไป 3 ดาวจะเป็น อัปเกรด HP ตัวเองเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ส่วนต่อไปจะเป็นทุ่มพลังโต้กลับเมื่อรอบฝ่ายเราสิ้นสุดฟื้นฟู HP ตัวเอง ที่สูญเสียไป 6% อันนี้คือยังไม่ได้อัพนะ ผมว่ามัน มันไม่ค่อยแบบ peak อะไรเท่าไหร่นะ ก็เลยเอาไว้ก่อน ที่จริงอัพได้อยู่ เรามีกล่องเลือก SSR อยู่ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วน ไอ้พวกนี้ก็คงไม่ต้อง มันเป็นสายเต่าสายป้องกันอยู่แล้ว เขาเรียกอะไร เป็นโซเต่าสายป้องกันนะ ส่วนโซก็ เอาไปแบบ test ขำๆแล้วกันนะ เพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนโซ ก็ประมาณนี้ มา เอ้ย รู้สึกขี้เกียจจังเลย มา เดี๋ยวเราเอาเป็นไปสู้ เดี๋ยวนะขอคิดก่อน เอาไปสู้ในหอหลัก เดี๋ยวลองไป test หอหลักดูแล้วกันนะ มันเพิ่มอัตราสะท้อน damage ด้วย มันไม่น่าไหวหรอก แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปขำๆเอา โอเค เอาเป็นอันนี้ มันน่าจะใช้ตีใน turn แรกนะ หอเราอยู่ที่เดิมนะ เราไม่ไปไหนเลยสักนิด มา อันนี้เดี๋ยวเราเอามา test ซาโดะยาสึโทระ เอาเป็น แทนปู่แล้วกัน โอเค จะใช้เป็นหอนี้พอดี มาดูกันว่ามันจะ work หรือเปล่า แต่ว่าผมไม่เห็นใครเขาจะปั้นลงทีมหลักนะ เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่คุ้มแน่นอน โอเค มา เดี๋ยวเราเอาเป็น เดี๋ยวนะ เอาเป็น ulti แชทก่อนเลยแล้วกันนะ เอาเป็น 0.8 นะ มา เรามูเอเต้ป๊าบนะ มันจะมีกำแพงข้างหลังปุ๊บ แล้วก็กลายเป็นรูปหน้า เหมือนหน้า skill มันอ่ะ ก็แถวหน้าจะได้อัพ เขาเรียกว่าอะไร แถวหน้าได้ทีมเราจะได้อัตราสะท้อน damage เพิ่มนะ เมื่อกี้ไม่ได้ดูนะ ดูไม่ทันเหมือนกัน มัวแต่พูดอยู่ มา ยินจัดไป ป๊าบ โอ้โห ไม่ลดเลยสักตัวฟูลี่ คืออะไรกันครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ โอ้ ดวงแบบดวงห่วยมาก มา ตีปกติไปแล้วกัน ตีไป ปั๊บปั๊บ เกาะยังหนา เกาะแนวหน้านี่คือแบบแทบจะครึ่งหลอดอะ ครึ่งหลอดของเลือดอยู่แล้ว
仲間の命を救う。俺の言葉には売り。
อ๋อ หมุนหมุนตีมา 250,000 เกาะน่าจะอยู่ที่ ของ เขาเรียกว่าอะไร ของ อุนน่าอยู่ที่ประมาณ 260,000 นะ ส่วนตัวอื่นนี่น่าจะค่อนข้างเยอะกว่าอยู่ สัก 3-4 แสนได้มั้ง มา ตูม ยังอยู่ยังหนาอยู่ ปั๊บ ตีไป ตีไป ไอ้เพิ่งตายไหมขออีกสักทีนึง โอเค มา ปั๊บ โอ้ 700,000 สำหรับแท้งมา เอาดูอีกรอบนึง ปุ๊บ ตูม ทีมเราก็ได้อัตราสะท้อน damage เพิ่มขึ้นอีก ซึ่ง ถ้าไปเล่นกับทีมสะท้อนอย่างใส่โซสะท้อนหรือเอาเป็นกับ ไอ้นั่นมันชื่ออะไรนะเทสไซหรือเปล่า ไอ้ที่มันเป็น ไอ้ที่มันอยู่กับอุราฮาระผมจำชื่อไม่ได้น่าจะชื่อเทสไซนะอันนั้นก็น่าจะเล่นได้นะ อาจจะเอาเป็นแบบใคร ไม่รู้จะเล่นทีมอะไรจัดทีมอะไรนะแบบไอกิจกรรมทั่วโลกแบบเนี้ยสมมติทีมมันเหลือเงี้ยก็จะเป็นทีมสะท้อนได้ผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะ แต่ก็โซก็ต้องแบ่งๆเอาดูอะ เอาแบบเล่นขำๆมาได้
仲間の命を
มา ดูจากสภาพแล้วยังไงก็ไม่น่าชนะนะทีมนี้ ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะหายไป2อาทิตย์อะก็คือไม่ได้ลงเลยนะไม่ได้ลงอันนี้เลยหอคอยหลักอยู่เท่าเดิมเลย ตัวละครเราก็น่าจะพอเก่งขึ้นอยู่แต่ก็ไม่ได้ตีเลยสักนิด มาจัดไป แต่ดูจากสภาพแล้วมันไม่น่าจะชนะนะ ถ้าเอาแบบจัดทีมหลักฟูๆมาน่าจะพอมีหวังอยู่เพราะคนหนึ่งเขายังไปถึงไหนต่อไหนได้แล้วทำไมเราจะไปไม่ได้ จัดมาตีมา ปับปับปับ ตาย จัดไปจัดไป ตบตบโอ้ มันจะตีแรงไปไหนนี่อยากรู้ โอ้ตีแรงเกินด่าน อ่ะอุ่นน่าจะเป็นอันติรอบที่3หรือเปล่า รอบแรกๆ700,000โอ้มันก็ขึ้นมาแค่นี้เดียวไหม แล้วอีกทีมหนึ่งโอ้อันติ4ตัวนะ อ่ะถือว่า น่าจะเป็นรอบสุดท้าย ตีไป ปั๊บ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  ตีเข้าไป
仲間の命を救う。俺の言葉に。
หิวหิว
蒼天騎士、私は
หิว ตัวต่อไปที่น่าจะเข้าเป็นอีเวนต์ก็น่าจะเป็นพวกอีเวนต์คริสต์มาสนะพวกอิโนเอะพวกลูเคีย น่าจะเป็นพวกนั้นนะถ้าให้เลือกแนะนำก็คืออิโนเอะควรปั้นเยอะๆไปเลยปั้นแบบเยอะๆลงเยอะๆไปเลยเป็นตัวฮิวที่ติด meta ค่อนข้างนานนะสำหรับเซิร์ฟนอก สำหรับอิโนเอะร่างคริสต์มาสอะนะ ส่วนป้าเลสึก็อาจจะเอาไว้เป็นทีมสำรองได้อยู่เอาไว้แบบทีมฮิวอื่นๆได้แต่ว่าหลักๆเลยคือเอาอิโนเอะไว้ฮิวน่าจะ work ที่สุด แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดมีคนอยากดูชิบะคูคาคุด้วยตั้งแต่ตอนรอยัลพาสมันมานะแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ทำรีวิวนะก็ขอเอามารวมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันซึ่งตอนนี้ชิบะเราปลุกอาวุธเป็นที่เรียบร้อยแล้วจิรันโบจู่โจม ตอนนี้อยู่ที่5ดาวนะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนของคืนให้ จริงๆไม่ต้องเปลี่ยนคืนก็ได้เดี๋ยวเราถอดของแชทออกแล้วก็เอาอันนั้นใส่ให้ชิบะแทนคูคาคุ มันจะได้ใช้ ulti ได้รอบแรกนะพอผมไปอ่าน skill ไปแล้วปลุกตื่นผมว่ามันค่อนข้างดีนะเหมือนจะใช้ ulti ได้2รอบเลย เดี๋ยวมาดูก่อน มาเดี๋ยวดูที่ skill แรกนะ หมัดระเบิดดอกไม้ไฟ สร้าง damage ใส่เป้าหมายเดี่ยวมีโอกาส 35% ทำให้เป้าหมายติด stun ก็ถือว่าดีอยู่นะ โอกาสก็ค่อนข้างเยอะอยู่ มาต่อไปจะเป็นปลุกตื่นจิรันโบจู่โจม สร้าง damage ใส่ศัตรู1แถว ทำให้เป้าหมาย Attack และอัตราคีลดลง 20% ต่อเนื่อง1รอบต่อเนื่อง2รอบ ถ้าการโจมตีครั้งนี้ถูก unit ที่มี HP ต่ำกว่าตัวเองจะปล่อย Full Attack อีก1ครั้ง damage เท่ากับ 50% ของ skill เดิมทุกรอบจะทำงานเพียง1ครั้ง ก็คือถ้าศัตรูที่โดน skill ulti เราเลือดต่ำกว่าตัวของเราเองอ่ะมันจะปล่อย skill นี้ครั้งหนึ่งแต่ damage มันจะลดลงครึ่งหนึ่งนะ จะเหมือนกับพวกอุคิทาเกะที่แบบติดคีแล้วก็ปล่อย ulti ได้อีก แต่ว่ามันจะเบาลงเบาลงเรื่อยๆ แต่อันนี้มันใช้ได้แค่2ครั้ง ก็คือ2ครั้งต่อรอบ มาอันนี้ ต่อไปจะเป็น3ดาวก็จะเป็นเพิ่ม HP ต่อไป4ดาวป้องกันระเบิด เมื่อถูกโจมตีมีอัตรา 50% อ่ะ มันน่าจะเขียนว่ามีโอกาสมากกว่ามั้ง เมื่อถูกโจมตีมีโอกาส 50% เพิ่มโล่ให้กับตัวเองเท่ากับ HP สูงสุดของตัวเองจำนวน1ต่อเนื่อง1รอบ โล่สามารถเพิ่มทับ แต่สามารถทำงานได้สูงสุด4ครั้ง นี่ก็ถือว่าน่าจะถ้าปั้นดีๆก็น่าจะพอถึกอยู่ 5 ดาวจะเป็นเพิ่มอัตรา damage ประมาณนี้เลย ตัวมันเป็นสายอะไรวะ เป็นยานมังกรสายโล่แต่ว่าเราไม่ได้อัพอันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราใส่อันนี้น่าจะดีกว่า น่าจะได้ ulti รอบแรกอยู่ มาเดี๋ยวเราไปลอง test อีกตัวหนึ่งละกันนะสำหรับเขาเรียกว่าชิบะคูคาคุ แล้วก็ซึ่งเป็นน่าจะอีกแค่เนี่ยวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วของคูคาคุนะ อีก4ชั่วโมงก็จะหมดละ ก็อย่างที่ผมบอกนะ ไม่จำเป็นต้องอัพเลเวล Royal Pass เก็บฟรีวันละ1ถึงวันละ2เวลได้แน่นอน ชัวร์ 100% อันนี้พิสูจน์มา 3-4 ครั้งละ ยังไงมันก็อยู่เท่านี้แหละ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก ถ้าเกมมันไม่แบบหิวตังเกินไปนะ ก็เนี่ยแหละประมาณนี้ มา ไม่ใช่นี่ ชิบะคูคาคุเอามาแทนซาโดะแล้วกัน โอเค มาลอง test กันอีกตัวหนึ่งสำหรับเหมือนเป็นการดองตัวละครด้วยเลยนะ ซึ่งเป็นตัวละครที่แบบไม่ค่อยมีคนเขาทำอยู่แล้วนะ เพราะมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็นะทำไป เพราะว่าแบบบางตัวมันก็ skill ดีนะ แต่ว่าคนเขาไม่หยิบมาใช้กันมากกว่า เพราะแบบบางตัวจริงๆอ่ะ อย่างไอ้นั่นมันชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้อ่ะ นั่นแหละช่างมันเถอะ อันนี้ก็ใช้เป็นของเนลก่อนแล้วกันนะ เพราะเราจะมารีวิวคูคาคุอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ศัตรูเลือดน้อยๆไว้ก่อน โอเค แล้วเราก็จะมาจัดตัวนี้ มาดูกัน โอเค จิรันโบ ปับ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  ตูม นี่แล้วการตีอีกครั้งหนึ่ง ปั๊บปั๊บปั๊บ เนี่ยแต่ damage จะเบาลง ก็ลดเอ้ยแต่ว่าอัตราเอ้ยแต่ว่าพลังโจมตีอัตราคีมันเหมือนจะขึ้น2รอบนะเมื่อกี้ น่าจะขึ้น2รอบนะไม่รู้มันทับกันหรือเปล่านะหรือมันไม่ทับ ถ้าทับนี่ก็คือ ลด 40% เลยนะ 40% นี่ไม่ใช่น้อยนะทำให้ศัตรู damage หายไปค่อนข้างเยอะเลยอะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวต้องดูก่อนถ้ามันลด 25% damage ก็จะโดนจำนวนหนึ่งอะสำหรับ ulti ปู่แต่ถ้า 40% มันจะค่อนข้างเห็นผลมากกว่านะ เดี๋ยวลองดูก่อน ปั๊บ ฮิวฮิว โตคาโช แต่ว่าส่วนใหญ่มันติดโล่มันจะเข้าปะนี่ ล้านหนึ่ง ก็ถือว่าเยอะอยู่อะ ปั๊บปั๊บ เอ้ยตายปะนี่ โอ้ตายด้วยเวรกรรมออกก่อนออกเอาใหม่เอาใหม่เทสอีกรอบหนึ่ง มา มันน่าจะขึ้น2รอบนะเมื่อกี้ไอ้ที่เป็นอัตรา เขาเรียกอะไรนะลด attack กับลดคี มาเอาเป็นจัดตัวนี้แล้วกัน แตงโมแตงโมแตงโมโอเคได้อยู่จะได้อีก แล้วต่อไปก็อันติไปเลย มาเอาเป็น แถวล่างเลยแหละ จัดไป จิรันโบจูโจมพับพับพับ ตูม แหมอันนี้มันก็ลดอยู่แล้วก็รอบ2มันก็ ถ้าจะไม่ผิดมันต้องลดอีกรอบอยู่แล้ว อันนี้ก็ลดก็คือไม่แน่ใจว่ามัน stack ได้หรือเปล่านะ ถ้า stack ได้ก็คือ ulti อย่างเมื่อกี้ก็ลดไป 40% อ่ะ แต่ก็คิดอยู่ว่า 40% มันลดเยอะนะแต่ว่าเมื่อกี้ตอนปู่มันใช้ ulti เงี้ยโล่ตัวหลังเราหายไปหมดจนแบบเข้าเลือดนิดหน่อยแล้วนะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามัน 40% หรือมันแค่ 20% นะ ตีไป ตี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 ไปปับปับปับ คาคุตีมา
仲間の勇姿を
ฮิวฮิว
言葉などいりま
ฮิวฮิวโอ้โหแม่ง เนล ulti ไป turn หนึ่งเมื่อกี้ศัตรูแม่งฮิว2ตัวแม่งเลือดมาเต็มคืนหมดเลยอะ คืออะไรเนี่ยคืออะไรครับเนี่ย แต่ครับ โตคาโช800,000 กว่าไม่ได้เบาลงนะเพราะว่างินมันตายไปเลยโดน damage เบาลงไม่ใช่อะไรหรอก ตีไป จะได้อีกรอบหนึ่งวะนี่ โอเคได้อยู่ มาเดี๋ยวลองแถวอื่นมั่ง ไม่น่าจะมีผลอะไรหรอก แต่ก็ลองไปงั้นอ่ะ โอ้แต่ว่าศัตรูมันไม่น่าจะได้โดน2ครั้งอ่ะ มันคงไม่มีแถวไหนเลือดต่ำกว่าเราแล้วแหละ ปั๊บตูม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ ชิบะคูคาคุสำหรับ Royal Pass อันนี้ ส่วน Royal Pass หน้าก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นตัวอะไรเข้านะ ใครรู้ว่าใครเคยเล่นเซิร์ฟนอกหรือว่ามีข้อมูลก็บอกได้นะว่า Royal Pass หน้าจะเป็นตัวอะไรนะ มันน่าจะตาม กับเซิร์ฟนอกแหละ เพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะพออ้างอิงได้อยู่สำหรับเรื่องนี้ แต่ว่า ไอตัวละครตู้ UR อย่างเงี้ย อันนั้นน่ะก็น่าจะแล้วแต่อารมณ์ทีมงานแล้วกันนะว่าเขาจะเอาตัวอะไรเข้ามา แต่เห็นบางคนเขาบอกว่าจะเป็นฮอลโลอิจิโกะนะ ถ้าเป็นฮอลโลอิจิโกะก็ถือว่าโอเค แหลมแมว แต่ว่าผม กะจะเปลี่ยนแล้วว่า อาจจะไม่เอาถึง6ดาวนะ อาจจะเอาแค่สัก5ดาวนะ เพราะเราจะไปรอแบบเก็บเศษอย่างน้อยเก็บเศษ ไว้รอพวกเฟส3นะ หลังจาก2ตัวนี้เข้าเฟส3ก็จะเข้าแล้ว มันมีรูปเฟส3มาอยู่ก็จะเป็น ซันเงสึกับ ซันเงสึหนุ่มกับสตาร์คมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะ นั่นแหละประมาณ2ตัวเนี้ยมันจะอยู่ใกล้ๆกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะรอไปเอาเฟส3นะ เสียดายนะที่ฮอลโลอิจิโกะมันเข้ามาเป็นตัวท้ายๆของเฟส อันนี้มันเฟส2หรือเฟส3วะ นั่นแหละที่มันเข้ามาเป็นท้ายๆของรอบนี้นะ ถ้ามันเข้ามาแรกๆของรอบเนี่ยมันจะดีกว่านี้อยู่ เราอาจจะได้แบบปั้นสุดกว่านี้นะ แต่ก็นั่นแหละช่วยไม่ได้ อาจจะต้องเก็บไว้ไปเอาตัวละครเฟสใหม่ เพราะตัวเฟสใหม่มายังไงมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะ และยิ่งมันมีน่าจะมี buff จากหอด้วยปะ เอ๊ะแต่ว่าเป็นหอเดิมอะ อ๋อไม่ใช่หอเดิมฮะ เนี่ยจะเป็นสตาร์ค มันจะเป็นหอใหม่แล้วอะ ต้านคีบล็อกเนี่ย บาลากัน ต้านคีบล็อก2 skill ทั่วไปและ skill ชำนาญฟื้นฟู fury 82 แต้มอย่างเงี้ย อันนี้มีอะไรอีกอ่ะ อันนี้ฮาริเบล2แต่ละรอบ Final Damage บวก 3.5% สูงสุด 6 ชั้น เนี่ยเป็นหอเสือเนี่ยน่าเล่นอยู่นะ แต่ว่าพอเป็นหอเสือของกิมจอแล้วผมว่ามันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ อัตรา damage บวก 8.2% อันนี้ก็น่าเล่นนะ เฟสเนี่ยไอตัวหลังๆเนี่ยมีหอมังกรหอเสือค่อนข้างน่าเล่น ถ้ามาเทียบกับไอหอเฟสนี้แล้วคือแบบ เนี่ย damage skill ย่อยเพิ่มขึ้น มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาจริงๆ skill ย่อยดีขึ้นเนี่ย อย่างน้อย หลายๆคนเขาจะแบบเน้นเก็บใน ulti น่าจะดีกว่า ส่วนของกิมจอนี่คือผมว่ามันค่อนข้างห่วยอะเมื่อมี unit ตาย damage ของตัวเองเพิ่มขึ้น 1.8% damage reduce เพิ่มขึ้น 1.8% ไอ้ 1.6% ก็ นั่นแหละ ถ้าไม่มีตัวตายมันก็ไม่ได้ ยังไงเริ่มมาแล้วมันไม่มีผลอยู่แล้ว แต่ถ้าอย่างเป็นเฟส3อันใหม่อย่างเงี้ย เปิดมาปุ๊บ damage แรงขึ้น 8.2% สำหรับหอเลเวล 14 นะ เราอัพไปได้อีกแล้ว 8.2% มันไม่ใช่ 8.2 สิของเรามันแค่ 7.9% นะ ส่วนของอันนี้ก็ เปิดมา Final Damage แรงขึ้น 3.5% สูงสุด 5 ชั้น ก็คือ 5 turn อันนี้ก็คือต้องเป็นเก็บ stack มันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังไงหอมังกรก็ดีกว่าอยู่แล้ว ส่วนอันนี้ มันจะเป็นการเร่ง fury ซะมากกว่านะ ก็คือตีปกติจะได้ fury เยอะขึ้นสำหรับ ทุกตัวละคร หอหงก็จะได้แบบเป็นเยอะขึ้นหน่อย เพราะว่าปกติหอหงโซอันแรกสุดอันบนสุด มันจะตีแล้วได้ fury เพิ่ม ยิ่งมาบวกอันนี้อีกก็ได้ fury เพิ่มขึ้นไปอีก ส่วนหออื่นๆก็จะได้ fury เพิ่มจากส่วนนี้เพิ่มอีก ส่วนหอเต่า หอเต่าจะเล่นเป็นสายบล็อก สายบล็อกจะต้องกลับมาอีกครั้งนะนี่ <laughs> ก็คือต้านคีแล้วก็บล็อกนะ บล็อก 8.5% ก็คือสายบล็อกเลย ไอ้พวก ตัวละครบล็อกทั้งหลายแหล่นะ ก็นั่นแหละรอได้เลย แต่ว่ายังไม่รู้นะว่าบารากันมันจะเข้าตอนไหน เป็นอีกตัวละครที่เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบนะ บารากันมันค่อนข้างเท่ดี แต่ก็ มันเป็นแท้งอะเนาะ damage มันก็อาจจะเบาๆหน่อย ก็วันนี้น่าจะมีเพียงประมาณนี้แหละ เป็นคลิปไม่น่าจะยาวมาก ไม่น่าจะถึง 20 นาทีนะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม